รถ7ที่นั่งน่าใช้แอร์นะคะ บอกเลยว่าแถวที่ 2 เย็นทั้งคันนะคะ ใครที่กำลังตามหารถครอบครัวนะคะ ไปส่งคุณลูกคุณหลาน หรือจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนะคะ คันนี้ Sienta 7ที่นั่งรถครอบครัวอเนกประสงค์พร้อมใช้งานจัดไปได้เลยคันนี้ แล้วเพิ่มความสะดวกสบายกับประตูสไลด์2ฝั่งซ้ายขวานะคะ ออปชั่นคันนี้นะคะ จัดมาให้เต็มเลยออปชั่นพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เรียบร้อยหน้าจอแท้โตโยต้าเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มาพร้อมแผงควบคุมการสั่งประตูสไลด์2ฝั่งซ้ายขวาด้านหน้าปุ่ม push start จัดมาให้ครบเลยนะคะ คันนี้นะคะคุ้มค่าน่าใช้กับ TOYOTA SIENTA 1.5 ตัว V ปี 2017 กับราคา 439,000 บาท เครดิตดีสามารถทราบผลภายใน 30 นาที และรับรถกลับบ้านได้เลย รถสวยคุณภาพดีกับที่นี่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์สนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ด้านล่าง หรือเข้ามาที่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ถามหาเซลล์นี้ได้เลยค่ะ